โรงเรียนบ้านศรีพงันเป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนนักเรียน สองร้อยแปดสิบเอ็ด คน มีข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบห้า คน โดยมีนายจักริดเจริญพันธ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศรีพงัน ผลการดำเนินงานการประเมินโรงเรียนคุณธรรม ตามหลักการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว จำนวน สี่ ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอแต่ละด้านให้ท่านได้ทราบ ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านศรีพงันตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลเกาะสะท้อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เป็นพื้นที่ติดชายแดนประเทศมาเลเซีย มีแม่น้ำสุไหงโกลกกั้นกลาง สามารถมองเห็นทิวทัศน์ประเทศมาเลเซีย โรงเรียนบ้านศรีพงันมีสภาพแวดล้อมที่สงบ สะอาด สวยงาม ร่มรื่น ปลอดอบายมุข โดยที่โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญของบรรยากาศของโรงเรียนเป็นสิ่งสำคัญว่า โรงเรียนที่มีบรรยากาศดี มีความสะอาดร่มรื่น สวยงาม สงบ ปลอดภัย ปลอดอบายมุข จะเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และการพัฒนาด้านต่างๆของนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนจึงได้ดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ อาคารประกอบ ห้องน้ำห้องส้วม และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้พร้อมสมบูรณ์มากที่สุด มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ ห้องประชุม โรงอาหาร ห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาดเพียงพอ โดยระดมทรัพยากรจากแหล่งต่างๆ สนับสนุนอย่างเต็มที่ และมีการบันทึกการใช้สถานที่ และห้องปฏิบัติการปลูกฝังด้านคุณธรรม รวมทั้งรายงานการใช้แหล่งเรียนรู้ในการปลูกฝังคุณธรรม นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านศรีพงันยังได้อาศัยสภาพแวดล้อม บริเวณอาคารสถานที่ เป็นนโยบายในการพัฒนาจิตใจของบุคลากรทุกฝ่าย ด้วยการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบดูแล เพื่อฝึกความรับผิดชอบ การเสียสละ การให้ความร่วมมือต่อกัน ดังนั้น ทุกเช้า ครูและนักเรียนจะร่วมกันทำความสะอาด ประดับตกแต่ง ดูแลพื้นที่รับผิดชอบของตนเองตามที่ได้รับมอบหมาย โรงเรียนบ้านศรีพงันได้มีการจัดประชุมวางแผน ดำเนินโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดทำแผนพัฒนาคุณธรรม แผนปฏิบัติการประจำปี และบรรจุโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ ลงในแผนปฏิบัติการ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทย อันงดงาม มีศีลธรรม รักษาความซื่อสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น เผื่อแผ่และแบ่งปัน มีความเข้มแข็งทั้งทางร่างกายและจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำหรือกิเลส มีความละอายเกรงกลัวต่อบาป ตามหลักของศาสนา คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมและของชาติ มากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง โรงเรียนบ้านศรีพงันมีการสำรวจปัญหา สาเหตุ และระดมความคิดของกลุ่มบุคคลแต่ละกลุ่ม ได้แก่ ผู้บริหาร ครู และกลุ่มนักเรียน เพื่อค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ ซึ่งประกอบด้วย คุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของผู้บริหาร ครู และนักเรียน เพื่อมุ่งแก้ไขประเด็นปัญหาที่กลุ่มได้ค้นพบ โดยจัดประชุมระดมความคิดนำคุณธรรม เป้าหมาย และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของทั้งสามฝ่าย มาพิจารณาร่วมกัน จัดทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อให้แต่ละกลุ่มรับรู้ว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไรในแต่ละด้าน ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สาม ประการคือ ความมีวินัย ความรับผิดชอบ และจิตอาสา โดยมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในทุกรูปแบบ ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ และสื่อสังคมออนไลน์ เช่น ช่องทาง Facebook Fanpage โรงเรียนบ้านศรีพงัน และมีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย อย่างโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อน รวมถึงสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาในชุมชน ณ มัสยิดสืบตะวัน โรงเรียนได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส จากหน่วยงานของรัฐ ได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติ ผ่านการประเมินรับรองคุณภาพ และยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ หนึ่ง ดาวและ สอง ดาว ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร นายจักริดเจริญพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศรีพงัน มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้ขับเคลื่อนบริหารงาน กำกับติดตามผลงานด้านการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีกระบวนการนิเทศติดตามดำเนินงาน ผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวทางปฏิบัติโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน จนได้รับโล่เกียรติคุณ ครูดีไม่มีอบายมุข ประเภทผู้บริหาร ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับดีเยี่ยม ด้านที่สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านศรีพงันทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน รวมทั้งการปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำงานกลุ่ม การทำโครงงาน การศึกษาค้นคว้าตามความสนใจ การมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านโครงการกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆของโรงเรียน และกิจกรรมพิเศษอื่นๆ มีการสร้างเครือข่ายครูภายในโรงเรียน และครูโรงเรียนอื่นๆ ครูมีความสามารถในการเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านคุณธรรมได้ ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับรางวัลเชิดชูจากภายในโรงเรียนและภายนอก ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านศรีพงันมีความรู้ ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ที่มุ่งเน้นความมีวินัย ความรับผิดชอบ และจิตอาสา โดยลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องออกคำสั่ง นักเรียนเป็นแบบอย่างที่ดีจนได้รับรางวัลทั้งภายในและภายนอก คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านศรีพงัน มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ